สวัสดีครับนักศึกษาวิชาทหารต่อไปนักศึกษาจะได้รับการฝึก ในสถานีการกำบังและการซ่อนพรางการพรางคือการซ่อนเร้นการลวงจากการตรวจการของข้าศึก เพื่อให้ข้าศึกเข้าใจผิดเป็นการพรางให้กลมกลืนกับลักษณะของประเทศในพื้นที่แห่งนั้นเพื่อป้องกันการตรวจการของข้าศึกสำหรับการพรางจะแบ่งการพรางออกเป็นสองลักษณะก็คือการพรางในเวลากลางวันและการพรางในเวลากลางคืนสำหรับวัสดุที่จะใช้ในการพรางก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิด ก็คือวัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาติเช่นใบไม้หรือกิ่งไม้ แล้วก็ดินส่วนวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นก็จะประกอบไปด้วยตาข่ายพรางสีฝุ่นพราง ต่อไปจะเป็นการแสดงตัวอย่างการพรางในเวลากลางวันถ้าจะให้มีความรอบคอบหรือให้มีความกระทัดรัดจะต้องมีการจับคู่บัดดี้ ต่อไปเป็นการดูตัวอย่างการพรางครับจะเริ่มจาก หน้าผาก สำหรับจุดที่เราจะต้องพรางก็จะมีประมาณสิบจุดก็จะมีหน้าผากนะครับ โหนกแก้ม ซ้ายขวา ดังจมูก คาง หูสองข้าง ลูกกระเดือก หลังมือสองข้าง ต่อไปแล้วก็ใช้วัสดุพรางที่มีอยู่ตามธรรมชาติช่วยเสริมให้กลมกลืนกับลักษณะของประเทศในแถบนั้นการพรางโดยใช้วัสดุพรางที่มีอยู่ ตามธรรมชาติเช่นใบไม้หรือเครือเถาวัลย์ เพื่อให้กลมกลืนกับลักษณะของพื้นที่ในบริเวณนั้น อันนี้ก็เป็นการพรางโดยใช้วัสดุที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปจะเป็นการพรางในเวลากลางคืนนะครับการพรางในเวลากลางคืน สำหรับการพรางในเวลากลางคืนนั้นทุกส่วนของร่างกายที่ไม่มีเสื้อผ้าปกปิดกำบังเราจะต้องพรางเป็นสีดำทั้งหมดทั้งใบหน้าแล้วก็หลังมือต่อไปดูตัวอย่างการพรางในเวลากลางคืน ต้องพรางดำทั้งใบหน้านะครับเพราะว่าในเวลากลางคืนนั้น ผิวเนื้อของเรานะสามารถสะท้อนแสงได้ดีในเวลากลางคืนเมื่อกระทบกับดวงจันทร์นะแสงดวงจันทร์นะครับเพราะนั้นเราต้องพรางให้ดำทั้งใบหน้า อันนี้จะเป็นตัวอย่างของการพรางในเวลากลางคืนนะ ส่วนที่สะท้อนแสงได้ดีในเวลากลางคืนนะเป็นการสะท้อนจากดวงจันทร์เนี่ยนะก็ต้องพรางให้หมดนะให้ดำไปหมดทั้งตัวนะครับส่วนเสื้อผ้านั้นเป็นสีพรางอยู่แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องนะแต่ถ้ามีเวลา มากกว่านี้นะเราสามารถใช้กิ่งไม้นะกิ่งไม้มาเพิ่มเติมได้นะครับเพิ่มเติมได้นะเพื่อเป็นการลดนะ แสงในการเคลื่อนที่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการพรางในเวลากลางคืนต่อไปเป็นตอนที่สอง
ต่อไปตอนที่สองครับนะป้อมสนามและการพราง อันดับแรกคือ หลุมนอนยิงนะเป็นหลุม ชั่วคราว นะเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราเคลื่อนที่ไปไม่ได้เราก็ต้องขุดหลุมนอนยิง ขั้นต้นก่อน นะ หลุมนอนยิง กว้างประมาณสองฟุต ความยาวก็เท่าผู้ใช้ นะครับเท่าผู้ใช้มูลดินไปด้านหน้าสามฟุตนะสูงสิบห้าเซน นะมูลดินอยู่สามด้านนะครับเป็นหลุมชั่วคราวนะครับหลุมนอนยิงสามารถตรวจการไปด้านหน้าได้พรางให้เรียบร้อยนะการพรางพรางให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นหลุมบุคคลเดี่ยวกว้างสองฟุต นะยาวสี่ฟุตบุคคลเดียวนะเราก็ดัดแปลงมาจากหลุมบุคคลนอนยิงนะแล้วก็มีเวลาเราก็ดัดแปลงเป็นหลุมบุคคลเดี่ยวมีเขตการยิงซ้ายขวานะครับซ้ายขวานะมีราวพาดปืน นะมี ที่บัง ทางอากาศนะครับ ความลึกเท่าผู้ใช้ แต่ในตามตำราก็บอกว่า สามฟุตครึ่งนะครับเอาเท่าผู้ใช้นะครับ มูลดินไปข้างหน้าสามฟุตสูงสิบห้าเซนนะมูลดินสามข้างนะครับนะสามข้างเลยซ้ายขวาหน้าหลังหลังจะเป็นคูเลตนะคูติดต่อระหว่างหลุมต่อหลุม เอาไว้ติดต่อกันในยามเกิดปะทะกัน นะเราจะไม่มาขึ้นมาหน้าแนวนะครับเมื่อขุดเรียบร้อยนะการดัดแปลงนะดัดแปลงเรื่อยๆนะเพราะสนามเนี่ยไม่มีวันหยุดนะครับ มีเวลาทำไปนะพางทางอากาศทางพื้นดินขุดคูติดต่อนะครับ ต่อไปเป็นหลุมบุคคลคู่นะครับกว้างสองฟุตยาวหกฟุต นะอยู่ด้วยกันสองคนนะมีราวพาดปืนมีเขตการยิงซ้ายขวานะครับ มีมูลดินไปด้านหน้าสามฟุตสูงสิบห้าเซน นะมูลดินก็สามด้าน ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหน้า นะมีที่พาดศอกนะครับหนึ่งฟุต แล้วมีคูเลต ไปด้านหลังนะเจาะไปด้านหลังนะครับความลึกเท่าผู้ใช้นะมีคูเลตมีราวพาดศอกนะครับเอาไว้กันเมื่อยถ้ามีเวลาก็ขุดบ่อรับน้ำ นะหรือจะเป็นบ่อรับลูกระเบิดนะครับถ้ามีเวลาว่างนะดัดแปลงไปเรื่อยนะครับนะป้อมสนามเนี่ย ไม่มีหยุดมีเวลาก็พรางทางอากาศด้วยนะครับ หลุมปืนกล นะหลุมปืนกลมีด้วยกันสามแบบนะแบบบอแบบเกือกม้าแบบหลุมบุคคลคู่นะครับ แต่ที่เห็นอยู่นี่เป็นหลุมเกือกม้ารูปตัวยูว่างรอบเป็นรูปตัวยูนะครับ ประมาณสองฟุตบนพื้นนี่ที่วางปืนนี่นะหนึ่งเมตรนะกว้างหนึ่งเมตรยาวหนึ่งเมตรนะมูลดินแบงหน้าสามฟุตนะสูงสิบห้าเซนนะมีที่พาดศอกนะครับรอบ นะรอบความลึกประมาณหน้าอกอันนี้ไม่ใช่เป็นหลุมยืนนะครับแค่นักหน้าอกนะครับ เป็นปืนหลุมปืนกล เอ็ม หกสิบ นะครับแล้วก็มีครูติดต่อไปด้านหลังนะครับสามารถติดต่อได้ระหว่างหลุมนะครับ